ครับผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญมีนนะครับ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 50 จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ Bitcoin ค่อนข้างเหนื่อยมากเลยนะครับ วันนี้ผมเทรดฟิวเจอร์ด้วยนะครับ ค่อนข้างแบบ กัดติ้งกันก็มีนะครับทำกำไรบ้างขาดทุนบ้างก็เหนื่อยเลยครับเหนื่อยมากๆเลยนะครับ แต่ก็อยากมาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับ ตัวที่วิ่งร้อนแรงอยู่ในวันนี้เลยล่าสุดณเวลานี้ก็คือตัวชิบะนะครับเพื่อนๆชิบะถ้าเรามาดู time frame M15 ขึ้นมาก่อนแล้วนะเพื่อนๆนะ time frame M15 นะครับแล้วเรามาดู time frame M15 Bitcoin ยังอยู่แบบนี้อยู่นะครับ ดังนั้นแล้วชิบะจ้องที่จะขึ้นไปก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็น่าจะ2,600ชิวๆแล้วนะครับรอบนี้นะครับหวังว่าชิบะจะดีดกลับไปแถวๆนี้ให้ได้นะครับผมวันนี้นะ2,700นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับชิบะนะครับโอเคผมจะอัปเดตกราฟของ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อ แลกเปลี่ยนมุมมองนะครับในเรื่องกราฟไม่ได้ชี้นำให้คุณต้องมาซื้อนะครับผมก็ M3 นาทีนะครับตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ S1 จะกลับตัวได้หรือไม่ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราต้องไปดูตามเฟรมย่อยถ้าเรามัวแต่ให้ S1 กลับตัวชัดเจนนะครับมันก็ได้แต่เราอาจจะไม่ได้ราคาที่เราต้องการ ที่ดีที่สุดแต่โอเคการลงทุนหรือการเทรดนะครับไม่มีใครได้ราคาที่ต่ำที่สุดแล้วไปขายราคาสูงสุดนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้ามือนะครับผมดังนั้นแล้วเรามาดูด้วยกันนะครับผมไล่จาก M1 M1 เสร็จ M3 นะครับ M3 M5 นะครับ M5 แสดงว่าเส้นนี้มีความสำคัญนะครับเพื่อนๆ 37,500 นะครับ 37,500 37,600 อยู่โซนนี้แล้วกันนะครับผม 37,600 37,700 นะครับโซนนี้นะครับถ้าเกิดเด้งผ่านได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีผมคิดว่าเดี๋ยวก็มีข่าวอะไรดีๆออกมานะครับผมว่าสามารถเจรจาเคลียร์ได้แล้วตอนนี้ volume ไม่ค่อยมีแล้วเอื้อยๆเอื่อยๆแล้วก็ดึงขึ้นไปแล้วทุบลงดึงขึ้นไปก็ทุบลงคือคนทั่วโลกคือกลัวพูดง่ายดีกว่าก็ต้องขายแต่อีกฝั่งหนึ่งก็กลัวแต่เขาแทงลงมานานแล้วนั่นแสดงว่าเขาได้โอกาสนะครับแล้วถ้าเกิดว่า เขารู้ว่าเหมือนจะคลี่คลายกันได้เหมือนวันนี้ ที่เมื่อวานเด้งขึ้นมาเพราะอะไรเพราะข่าวมันมาว่าจะคลี่คลายกันจะคุยกันเจรจากันราคามันก็ดีขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเย็นนี้บอกว่าคลี่คลายกันไม่ได้ต้องเลื่อนกันไปก่อนราคาก็ลงอีกนะครับเพื่อตลาดมันเป็น sentiment ที่ละเอียดมากแค่เป็นไปได้เป็นไปคาดว่าจะถึงคาดว่าจะไม่ไปคาดว่าขอคิดดูก่อนมันเป็นไปได้หมดราคาวิ่งไปก่อนแล้วนะครับดังนั้นแล้วก็ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับผมเห็นไหมหลุดอีกแล้วนะครับผม 37,900 37,500 400 ตรงนี้ครับผมวนเวียนอยู่เหนื่อยมากนะครับผมแล้วก็ตามจุดลงอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงอยู่นะครับผมนะครับก็ตราบใดที่เขาไม่สามารถยืนเหนือเส้นนี้ได้นะครับ S4 ก็ 39,500 นะครับก็น่าจะ พยายามกันสักพักนะครับผมนอกจากก็มีข่าวและมีปัจจัยใดๆแท่งใหญ่ๆขึ้นมานะครับผมโอเคครับนี่คือกราฟของ บิตคอยนะครับตัวต่อไปก็ชิบะนะครับก็ย่อลงมาอีกแล้วนะครับมันอะไรกันนักหนานะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยไอ2598นะครับ2598เนี่ยทิ้งลงมาอีกแล้วนะครับทิ้งลงมาอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับจะไปดูของ Dogecoin DODO Dogecoin DOGE นะครับ Dogecoin ก็อยู่ตรงนี้นะครับ Dogecoin ก็ขึ้นไป test อยู่แถวๆ 0.1350 นะครับ 0.1350 ถ้าเราดูตามเฟรม S1 นะครับ ตัวนี้นี่คือ Dogecoin นะ เพื่อนๆดูนะครับว่าอดีตมันเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับ เราก็คาดการณ์เราก็มาดูกันนะครับ ว่ามีโอกาสขึ้นหรือมีโอกาสลงนะครับ ผมก็ ถ้าเทรดแล้ววันหนึ่งอ่ะผมคิดว่าน่าจะเทรดวันละรอบ2รอบก็พออย่าเทรดทั้งวันนะครับเหนื่อยนะครับเพราะว่าบางครั้งเล่นได้มาก็เสียไปบางครั้งเสียแล้วก็กลับไม่ได้นะครับนี่คือจากประสบการณ์นะแต่เพื่อนๆเล่นแบบไหนผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ นะครับกราฟก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลาครับเคลื่อนไหวมันไม่ได้ตายตัวว่าบอกว่าจะขึ้นตอนนี้แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าบอกว่าจะลงตอนนี้มันอาจจะขึ้นก็ได้นะครับผมบอกว่าตอนเช้าบอกว่าขึ้นทั้งวันแต่อยู่ๆตอนเที่ยงลงก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเทรดตามเฟรมไหนนะครับผมโอเค ตามเฟรม นี่คือกราฟของ ยกฐานสูงตลอดเลยนะครับผมนะยกฐานสูงนะครับเรียกง่ายๆว่า M3 นาทีนี้ก็พยายามยกอยู่นะครับยกสูงอยู่นะครับ ไม่ใช่ยกทรงนะครับผมยกสูงนะครับโซนนี้นะครับโซนนี้ถ้าปั่นนี้ได้ก็โอเคเลยนะครับเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับโซนนี้โซนราคาตรงนี้ 0.135357 นะครับ357 358 ดอลลาร์นะครับผม โอเคนะครับดิ่งลงมาอีกแล้วนะครับดิ่งลงมาอีกแล้ว DOM 0.06 นะครับ 0.06 นะครับก็เมื่อกี้พุ่งไปเหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่ในโซนเส้นแนวรับโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะโซนนี้โซนนี้คือโซนเส้นแนวรับโซนแนวรับถ้าหลุดก็ต้องพรวดลงมาแถวๆ 0.04 อีกครั้งหนึ่งสำหรับโดมนะครับผมตัวคิจูก็อยู่ที่ 1,085 นะครับ 1,085 ก็ดิ่งลงมาอยู่แถวๆโซนแนวรับตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับตามไปตามเฟรมเป็นแบบนี้อ๋อเมื่อกี้พุ่งไปที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะพุ่งไป นะครับพุ่งไปไม่ได้เยอะหรอกครับโอเค นี่คือโซนแนวรับนะครับผมโซนแนวรับของเนี่ยอยู่โซนนี้ครับกรอบนี้เลยนะครับกรอบทุบไม่หลุดแล้วดึงขึ้นกลับทุบไม่หลุดดึงขึ้นกลับนะครับลุ้นนะครับย้ายหลุดนะครับเพื่อนๆนะ แนวรับที่สำคัญก็อยู่เนี่ย1563นะครับผม1563โอเคนะครับตัวไหนอีกบ้างครับผม Baby Doge Baby Doge 3262นะครับเพื่อนๆก็อยู่โซนนี้เหมือนกัน S1 นะทุบลงมา3178นะครับก็อยู่โซนนี้นะครับนี่คือโซนแนวรับทั้งนั้นนะครับผมรับแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นและรอบนี้ขึ้นขึ้นขึ้นหรือเปล่านั้นผมไม่ทราบนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับไม่มีแล้ว นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างระมัดระวังนะครับผมโอเคครับบิตคอยน์ดีดกลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงดู1นาทีดีกว่าผมว่าจะไปครับอีก4นาทีรู้เรื่องนะครับอีก4นาทีรู้เรื่องแสดงว่าชิบะก็ต้องบินขึ้นมา2576นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกัน258นะครับมาดูด้วยกันนะครับ258 2580นะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันจะพุ่งเลยนะครับผมคอยดูนะจะพุ่งแน่นอนครับผมแบบนี้นะครับเพราะว่าอีก4นาทีเดี๋ยวผมจะรอคลิปดีกว่า4นาทีตอนนี้ทำคลิปไป4นาที6นาทีแล้ว82แล้วนะครับเดี๋ยวดูด้วยกันแสดงว่า บิตคอยขยับถ้าบิตคอยขยับผ่านได้ก็โอเคครับเรียบร้อยครับดูครับ1นาทีให้มันชื่นหัวใจไปเลยครับผมนะครับเดี๋ยวมันจะต้องบินมาโซนนี้ เรามาดูด้วยกันนะครับว่าจะผ่านได้หรือไม่โอเคครับมาแล้วครับผมโอ้โหนะครับมาแล้วนะครับลุ้นนะครับผมเนี่ยทั้งวันแล้วนะครับราคานี้โซนนี้เลยโซนนี้เลยนะครับผมโซนนี้เลย 37,700 ตรงนี้ครับต้องผ่านไปได้นะครับต้องผ่านไปได้แสดงว่าชิบะต้องบินก่อนแล้วมาดูชิบะด้วยกัน ชิบะ โอเคยังไม่บินนะครับผมยังไม่บินนะครับผม สนุกสนุกครับผม3นะครับจะผ่านได้หรือไม่ก่อนหน้านี้ก็ test ไปที่ 37,600 นะครับทุบลงมานะครับและส่วนนี้รออีก3นาทีเผื่อว่าตลาดยุโรปเต็มลูปเอเชียจะนอนจะตะลุมบอลนะครับผมคืนนี้นะครับก็ลุ้นกันนะครับผมเที่ยงคืนมีเฮแน่นอนนะครับผมเดาครับเดาครับไม่มีอะไรมากไปแล้วครับผมโอ้โหเข้าไปแล้วครับโอ้โหแล้ว โอ้โหมีการทุบเนี่ยทุบเนี่ยโซนนี้ครับผมโซนแนวต้านนะครับเรียกแนวต้าน37696แล้วก็มาตามอย่าให้จันถึงตรงนี้ ชิงทุบซะก่อนเหมือนถึงว่าแย่งทุบลงมาก่อนไหมแย่งขายลงก่อนไหมดูดิดูมันทำดิแล้วก็มารับที่49กว่าเห็นไหมนี่คือนี่ก็ทำอะไรเนี่ย นี่ก็ทำอะไรเนี่ยดูโหดมากเลยโหดมากเลยครับโหดมากเลยครับ โอ้โหอะไรกันแล้วเนี่ยนี่ก็ลงด้วยนี่เขาก็ลงตามนี่ก็ลงตามอย่าลงมาแสกหน้าเลยนะครับคือแสบมากๆเลยนะครับผมบางครั้งก็เหวี่ยงลงมาเยอะมากนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมหยุดก่อนครับผมเดี๋ยวผมกลับไปดูพอร์ตก่อนนะครับสวัสดีครับ มันสุดๆเลยนะครับโอ้โหนะครับ โอ้โหนะครับลงมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหแสบมากๆเลยครับผม43นั่นเลยเหรอครับโอ้โห ดึงขึ้นไปดึงขึ้นกลับไปครับดึงขึ้นกลับไปครับผม ดึงขึ้นกลับไปนะครับ โอ้โหนะครับสุดๆเลยนะครับสุดๆเลยนะครับผม โอ้โหนะครับ ดูด้วยกันดูด้วยกันจะขึ้นกลับได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับผม โอ้900กว่าดอล ไม่ได้ปิด ต้องดึงขึ้นไปต้องดึงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหสุดๆเลยครับดึงขึ้นไปครับดึงขึ้นไปครับ มันต้องแบบนี้ <laughs> มันต้องแบบนี้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับผม37696จะปานได้หรือไม่เรียบร้อยครับไปแน่นอนครับผมแบบนี้นะครับมีการเคลียร์หลอกเมาหลายครั้งแล้วหลอกเมาหลายครั้งแล้วรวมทั้งหลอกผมด้วยนะครับผมโอ้โหนะครับเรียบร้อยนะครับจะไปได้หรือเปล่านะครับเรามาดูชิบะกันนะครับชิบะไป2584หรือยัง2585แล้ว2582แล้ว นะครับผม รอนิดนึงครับรอให้ปานนะครับผมถ้าเกิดปานไป 3,700 นะครับผมจะหยุดคลิปทันทีเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับผม ไม่ไปหรอครับไปหรือเปล่าครับผมอีก1นาทีครับเพื่อนๆสังเกต time frame 1ชั่วโมงไว้นะครับ time frame 1ชั่วโมงแท่งนี้นะครับแท่งนี้คือการ confirm ไม่รู้กลับตัวหรือเปล่านะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับรอแท่งใหม่เลยนะครับผมรอแท่งใหม่นะครับถ้าเกิดว่าโชคดี <laughs> มันอาจจะขึ้นแท่งเดียวยาวเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆรอข่าวถ้าเกิดข่าวว่าจับมือกันแล้วเคลียร์กันแล้วโอเคนะครับผมตอนกำลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคนะครับนี่คือการเดาของผมนะครับผมนะอยากจะไลฟ์สดกับเพื่อนๆเหลือเกินนะครับผม นะครับ โอเคโอเคโอเคตอนนี้9นาทีแล้วนะครับไม่รู้ใครดูอยู่หรือเปล่านะครับผม ปั๊บนะครับผม ลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกันจะผ่านได้หรือไม่จะผ่านได้หรือไม่อีก1นาทีนะครับดู time frame 1ชั่วโมงเลยดู time frame 1ชั่วโมงเลยครับแท่งใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็กรอบกับเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้มันตัดแล้วนะครับมันลงไม่ได้แล้วนะครับคิดว่าง่ายๆนะครับผมคิดว่ามันลงไม่ได้แล้วมันต้องขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับประมาณนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องไปดู time frame ย่อยแสดงว่า time frame ของ M30 จะต้องตัดแล้วนะครับเพื่อนๆM30 นอนดินแล้วนะครับผมนอนดินนะครับ M30 นี่คือนอนดินแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่คือ M30 นะครับผมนอนดินนะครับผมเส้นนี้นะครับจะต้องยกแบบนี้นะครับผมเนี่ยเราดูนะครับดูเป็นแนวโน้มแต่ก็ใช่ว่า 100% จะถูกต้องนะครับผมเพื่อนๆนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผม นะครับ M15 จะต้องชัดกว่า M15 กดตัวลงมาอีกแล้วครับผม ผ่านเถอะครับผ่านเถอะครับ ผ่านได้ไหมครับเพื่อนๆผ่านได้ไหมครับผม ผ่านได้ไหมครับผมต้องผ่านให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหยุดทำคลิปเลยนะครับผม จะหยุดทำคลิปเลยนะครับ ต่อ37500 37600นะครับผมเรามาดูชิบะกันนะครับชิบะจะไป2587 258อะไรได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูชิบะหน่อยนะครับผม2585นะครับ2585โอเคครับ2588แล้วนะครับผม นะครับสุดยอดมากๆเลยแสดงว่าตลาด มาแล้วนะครับผมตลาดมาแล้วตอนเช้าเนี่ยเหนื่อยมากเลยครับผมแห้งแห้งเอือดเอือดนะครับผมไม่บินไม่ไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ผ่านไหมครับเพื่อนๆ ผ่านไหมครับเพื่อนๆ S1 นะครับ เราเล่นตามเฟรมใหญ่นะครับผม โอ้โหครับย่อลงมาอีกแล้วแสบมากๆเลยครับผม อะไรครับเนี่ย S1 S2 นาที S2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงยังกดอยู่นะครับเพื่อนๆกดลงมาก่อนเพื่อดึงขึ้นกลับหรือเปล่านะครับผม โอ้โหนะครับ สุดๆเลยนะครับผม โอ้โห ไม่เอานะดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปยกฐานแบบนี้แล้ว นะครับไม่ได้นะครับทำตัวไม่น่ารักเลยนะครับผมไม่ได้นะครับผมนะครับ แบบตัวไม่น่ารักแบบนี้นะครับ M15 ทีมันต้องไปแล้วนะครับผมยกแบบนี้ ไม่ใช่ยก ไปเลยครับผมวันนี้นะครับถ้าเกิดไปที่ 39,000 ดอลลาร์มีเฮแน่นอนนะครับผมนะครับเกลียเมานะครับเกลียยังมีคนฝั่ง sell นะครับ ไม่เป็นไรคุณ sell มาผม buy นะครับผมนะครับเดี๋ยวแท่งนี้ต้องเป็นสีเขียวต้องเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็ต้านตรงนี้ 37,600นะครับผมนะครับลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคโอเคโอเคไปได้หรือเปล่า M3 นาที M3 นาทีอยู่ไหน ปั๊บ กดตัวลงมา M1 เวียนหรือยังไม่เอานะครับ M1 ไม่ดูนะครับผมM5 M5 จะเอาไงต่อตรงนี้จะเอายังไงต่อ ผ่านตรงนี้ได้หรือไม่ครับ บีบไปเลยครับผมหาองศาเพื่อจะตั้งฉากเป็นตัว U หาองศานะครับเพื่อตั้งฉากเป็นตัว U หรือตัว V นะครับผม ไปได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆ ไปได้หรือเปล่าครับ ตรงนี้ครับผม RSI เส้นสโตก็ยกสูงแล้วครับ ต้องไปครับแท่งเขียวหรือเปล่าครับผม M5 ที่ต้องแท่งเขียวครับ ต้องบินไปตรงนี้ครับผม 38,026 นะครับ โอเค MACD X MACD MACD RSI RSI โอเค ตรงนี้เรียบร้อยชัดเจน ชัดเจน S1 โอเค S1 ตรงนี้สวยงามมาก มันจะลงไปไหนแล้วตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้โซนนี้ S1 ไปดูด้วยกัน S1 S1 ตั้งจากแบบนี้ 1 ตรงนี้ตั้งจากขึ้นไป แบบนี้ เรามาดูล่าสุด ตั้งจากแบบนี้ ก็อาจขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับ ตาม frame 1ชั่วโมง ตาม frame 1ชั่วโมงเขียวแล้ว ตาม frame 1ชั่วโมงเขียวแล้ว นะครับ ตาม frame 1ชั่วโมงเขียวแล้ว โอ้โหนะครับ เขียวแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ ไปตรงนี้ได้หรือเปล่าครับผมลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อก็เรียบร้อยครับ โอ้โหครับ มาแล้วครับ มาแล้วอ๋อ 37,600แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหก็โอ้โห เดี๋ยวถ้าเกิดไป 37,000โซนนี้นะครับผมก็จะต้องหยุดทำคลิปก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับโอเค ก็สนุกสนานขำๆนะครับเพื่อนๆอย่าเอาไปตัดสินใจในการลงทุนนะครับผมก็ผมทำสนุกสนานให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็มันมีความเสี่ยงนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมชิบะก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็แตะ เท่าไหร่ครับผมแตะ2,600นะครับผมก็เรียบร้อยครับมาแล้วนะครับผมก็ชื่นใจนะครับผม มาดามอ๋อมชื่นใจนะครับผมกินมาดามอ๋อมชื่นใจนะครับผมโอเคนะครับ ใบมุดมาการิตนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยครับแท่งนี้ผ่านแล้วครับไปได้หรือเปล่าครับผมต้าน step ต่อไป3799 38,000 step ต่อไปก็ เท่าไหร่ครับ 38,400 38,500นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้ก็สนุกสนานนะครับเนี่ยทุบมาอีกแล้ว 37,700เห็นไหมเหมือนที่ว่าเลยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเคเนี่ยโซนนี้นะครับเพื่อนๆโซนนี้นะ1 2 3 4ตรงนี้เนี่ยสไลด์จากซ้ายขวาเนี่ยนี่โซนนี้เรียกโซนแนวต้านเนี่ยโซนเนี้ยโซนแนวต้านนะครับแต่ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าเส้นนี้ตัดแล้วเพื่อนๆนะเส้นตรงนี้ตัดแล้วนะสีขาวยกตัวสูงขึ้นแล้วนะครับแสดงว่าเดี๋ยวส่งผลไปยังตัวอื่นเราไปดูสีขาวยกตัวสูงขึ้นต้องส่งผลไปยัง M30 M30 ยังไม่ยก M30 ต้องยกตัดตรงนี้นะครับประมาณสัก 37958 นะครับผมโอเคครับคลิปนี้อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆครับแค่นี้ก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับ